โมอมีนายอมรับคุยกับบังแจ็คจริง ก่อนจะหลุดปากเห็นหลักฐานสำคัญแล้ว ล่าสุดทางด้านโมอมีนาได้ออกมายอมรับว่าได้คุยกับบังแจ็คจริง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยว่ารู้เรื่อง ตั้งแต่วันที่บังแจ็คได้โทรหากระติก เพราะหลังจากนั้นบังแจ็คก็ได้ติดต่อมาหาตน และใช้ระยะเวลานานในการคุย ยืนยันไม่อยากไปพัวพันในคดีแต่คิดแค่ว่าเราช่วยอะไรได้ก็ค่อยทำ เจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่า รู้ว่าเขาได้มือถือไปได้อย่างไร รู้หมดแล้ว รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว รู้ถึงเจตนาของบังแจ็คด้วยว่าเขาต้องการอะไร ส่วนในวัตถุประสงค์ที่คุยกัน คือความไว้ใจ เขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่พูด ความไว้ใจล้วนๆ ที่เขาบอกเพราะว่าต่อให้รู้อะไรไปเราก็ไม่พูด ไปพูดในวันที่สมควรพูดดีกว่าและในกรณีที่มีการวางภาพดอกไม้ในเตาเผา ในฌาปนกิจของแตงโม ที่มีการโพสต์ภาพลงในเพจ Happy Melon Official ยืนยันไม่ได้เป็นคนส่งภาพให้บังแจ็ค และไม่เคยส่งภาพใดๆ ซึ่งก็ได้บอกบังแจ็คว่าน่าจะเจอนักข่าวในงานศพของแตงโม ในวันนั้นไม่ได้ถ่ายภาพ ส่วนมีหลักฐานเด็ดจริงไหมที่สามารถเปลี่ยนคดีจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรม อันนี้ไม่สามารถระบุได้ ทุกอย่างที่เห็นค่อนข้างสำคัญ เราเห็นหมดทุกอย่างแล้ว เพราะเราขอเลื่อนให้ดู และกู้อะไรได้บ้าง มีอะไรบ้างในรูปคดีโมไม่ค่อยอยากแตะ ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย หลักฐานข้อเท็จจริงดีกว่า